Yeah. Came at 17. Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ มารอคอยรอยคอกับใบเตยที่นี่นะคะ ก็วันนี้นะคะใบเตยมาทำคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ฟังให้สนุกแล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ใบเตยคิดค่าครูนะ เป็นการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาฟังตอนไหนเวลาไหนนะคะ ก็ขอให้คุณได้รับ energy ดีๆ ได้รับพลังงานใหม่ๆ กลับไปด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่านะคะ ข้อความหรือประโยคดีๆนะคะ จะทำให้ตัวพี่ๆเพื่อนๆเองเนี่ย มีกำลังใจเนาะที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้ราบรื่นลงตัว เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้ ใช้วิจารณญาณนะคะ ว้าว ขึ้นมาเป็นหมายเลข 46 นะคะ พี่นกยุง นะ สวยงามทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ Spirit Guide ของเรานะคะ หรือข้อความพิเศษสำหรับเราในวันนี้ก็คือ จงเปล่งประกาย เปล่งประกายเนาะ Oracle Message นะคะ พูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยนะ ได้แสดงศักยภาพบางอย่าง หรือ มีแสงสว่างบางอย่างอะนะคะ ที่เกิดขึ้นจากคุณนะคะ แสดงถึงสิ่งที่สวยงามนะคะ สิ่งที่งดงามในตัวคุณให้คนอื่นเห็นนะคะ ออกมาจากเงามืด แล้วก็ สร้างสิ่งที่ดีงาม สร้างความสง่างามนะคะ ด้วยพลังแห่งชีวิตของคุณนะคะ หากคุณกลัวนะคะ ที่จะถูกทอดทิ้งนะคะ กลัวที่จะ เหมือนกับมีผู้คนที่ไม่ได้มาสนใจคุณนะคะ โดนละเลยในความรู้สึกนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ จงตื่นขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับคือเราสวยงามอะเรางดงาม เราสง่างามอะคู่ควรกับสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พี่นกยูงออกมาบอกคุณว่าในขณะที่คนอื่นๆเนี่ย เขาพยายามต่อต้านกับความสง่างามกับความ งดงามของคุณลึกๆในใจ สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ตัวคุณมีแสงสว่างที่ลดลงนะ คุณเท่านั้นนะคะที่เป็นคนที่จะสามารถจัดการนะคะ แสงสว่างในตัวคุณหรือควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวคุณได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้คำพูดคนอื่นมาลดคุณค่าในตัวคุณนะคะ หรืออย่าให้สายตาวิพากษ์วิจารณ์บางอย่าง คำบูลลี่บางอย่างนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า ไม่มีใครมาลดคุณค่าในตัวคุณเองได้นะคะ นอกจากเราจะลดคุณค่าตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แสดงความสง่าผ่าเผยความสง่างามของคุณออกมา เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แล้วก็ทำในสิ่งที่อยากจะทำนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกนิดนึง นี่นะคะ พี่นกแก้วออกมานะคะ Parrot Spirit นะคะ หมายเลข 45 พูดถึงเรื่องอะไรคะ ให้เราระวังนะคะคำพูดบางอย่างนะ สิ่งที่เรากำลังพูดกับตัวเองซ้ำๆนะคะ ข้อความซ้ำๆที่เราพูดกับตัวเอง นะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดในเรื่องไหนก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองไหมนะคะ พูดแล้วเนี่ยเรานึกถึงจุดแข็ง นึกถึงศักยภาพของตัวเองหรือเปล่านะ เวลาพูดกับตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณมีพลังไหม คุณภาพของการพูดคุยกับตัวเองของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพูดกับตัวเองยังไง คุณพูดกับคนอื่นแบบไหน สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดซ้ำๆซ้ำๆให้เราเองระมัดระวังในส่วนนี้นะคะ spirit guide ของคุณแนะนำว่าจงจดจำที่จะพูดด้วยแสงสว่าง ที่เกิดจากความรักนะคะ จนกลายเป็นนิสัยนะคะ ใจกว้างนะกับคำชมเชย และคำขอบคุณ ยืนยันทุกสิ่งที่ดีเพื่อให้ได้ยินคำพูดที่ให้ความรักแล้วก็การรักษาของคุณนะคะ ตัดเสียงที่รบกวนนะคะ ออกจากชีวิตคุณ แล้วจงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนะ จงรับฟังคำพูดที่เตือนคุณถึงความเข้มแข็ง ความอุดมสมบูรณ์ และความสุขในชีวิตของคุณ ในโลกรอบๆตัวคุณ พูดซ้ำๆอีกครั้งนะคะโดยยืนยันว่าอะไรคือความเป็นจริงอะไรที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณนะอะไรที่มันจะทำให้คุณเติบโตแข็งแรงสิ่งเหล่านี้จงพูดกับตัวเองซ้ำๆนะคะจักรวาลจะสะท้อนกลับมาหาคุณในเรื่องราวที่คุณเล่าคำพูดที่มีความสำคัญของคุณดังนั้นเลือกคำที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นในการจดจำความงามที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะตระหนักกับสิ่งที่เราพูดถึงตัวเองแล้วก็พูดกับคนอื่นๆนะอะไรที่มันเป็นคำพูดที่ออกจากปากของเราปากกาแป้นพิมพ์ของคุณนะคะนึกถึงความเชื่อที่คุณมีอยู่ภายในสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุณเลือกที่จะเชื่อหรือไม่นะคะต้องการให้คุณฟังสิ่งที่คุณพูดและแรงจูงใจในการพูดของคุณเพราะฉะนั้นคำพูดที่ถูกต้องนะคะควรนำมาใช้ในตอนนี้ คุณได้รับการเรียกร้องให้ไตร่ตรองถึงความเชื่อที่ถูกมองข้ามนะคะเพราะฉะนั้นคุณยอมรับมันโดยไม่ต้องสงสัยในสิ่งดีๆที่คุณพูดออกไปเขียนคำยืนยันในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสำคัญพูดมันออกมาดังๆในสิ่งที่คุณปรารถนาแสดงคำขอบคุณสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เสียงของคุณมีพลังและเปลี่ยนบทสนทนาในใจและในโลกรอบๆตัวของคุณได้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่เป็นคำแนะนำสำหรับคุณและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือคำพูดของคุณ จะเป็นจริงได้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณพูด ด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเขาเรียกว่าอะไรความเชื่อมั่นนะคะพลังงานดีๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ก็คือเวลาที่คุณพูดอะไรด้วยความแบบว่าตั้งใจเนาะ หรือสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันสามารถเป็นจริงได้มันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อมันหรือเปล่าแล้วแสดงความงดงามความสง่างามของคุณออกมา อย่าให้ความกลัวนะคะกลบเสน่ห์ในตัวคุณ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะทีนี้อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะเราจะมาดูไพ่ต่ออีกนิดนึงนะ ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะแสดงว่าวันนี้เราจะต้องไปทบทวนคำพูดของเราเนาะว่าเราพูดในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า นะเรา ใช้คำพูดในสิ่งที่เราแบบ ควรจะพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมาเป็น คิงถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ 7ถ้วยนะคะ ฝึกใช้จินตนาการของคุณบ่อยๆนะ จินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้นะคะ คุณเองจะต้องได้รับการปลดปล่อยความคิดความฝันและจินตนาการของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องหมุนเงินนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวา แต่คุณเองจะหมุนเงินได้ทันเวลาพอดีนะคะ จะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หยิบยื่นโอกาสดีๆให้คนอื่น หรือช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือคุณอาจจะต้องไป ทำบุญไปบริจาคนะคะ หรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น แล้วมันจะมาเสริมบุญเสริมบารมีเสริมกำลังคุณ ให้คุณมีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ มีคนที่ท่านเหมือนมีคนที่เขาเมตตาคุณอยู่อะต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการเงินใบเตยว่าบางคนเนี่ยวางแผนที่จะซื้อของชิ้นใหญ่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าถามว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ก็คือ โปรเจกต์ที่คุณทำอยู่อย่างหนักนะคะกำลังจะบรรลุวัตถุประสงค์กำลังจะสำเร็จนะคะ แล้วก็ใครที่วางแผนจะสร้างบ้านนะคะ ซื้อของชิ้นใหญ่ๆก็มีเกณฑ์จะทำได้สำเร็จพอดีนะคะ แล้วก็ความมั่นใจนะคะ เห็นไหมคะ The Sun ขึ้นมาความมั่นใจนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณคิดคุณอยากจะลงมือทำอะไรนะคะ คุณจงเชื่อมั่นตัวเองไว้เลย แล้วก็พูดกับตัวเองซ้ำๆถึงเรื่องที่เราต้องการ ทุกอย่างเป็นไปได้และทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ ใครที่วางแผนที่จะตั้งครรภ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ หรือคุณอาจจะมีบุตรบริวารที่น่ารักเป็นอภิชาตบุตรของบิดามารดานะคะ ว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาทช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ทีเดียวค่ะ แล้วก็บางท่านนะคะ อาจจะกำลังได้เผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของความสดใส นะคะ เป็นลักษณะของความเขาเรียกว่าอะไร เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน คุณอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะ popular นะคะ เป็นนักรักตัวยงคนหนึ่งนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ค่อนข้างที่จะ hot นะคะ มีคนให้ความสนใจคุณเยอะมากๆ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีชื่อเสียงนะคะ คนรู้จักเยอะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องขององค์กรเนี่ยนะคะ ถ้าพูดเรื่องขององค์กรเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่ได้รับเครดิตนะคะ หรือนะคะผลงานเป็นที่ยอมรับนั่นเองค่ะ สุขภาพไพ่ยังไม่ได้ขึ้นมาเตือนอะไรมากมายนะคะ โดดเด่นก็จะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็งานอาจจะหนักนิดนึงในช่วงนี้นะคะ แต่ทุกอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้จะออกมาสำเร็จนะคะ ท่องไว้ว่าฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้ ฉันทำสำเร็จง่ายๆนะคะ ประโยคสั้นๆที่เราสามารถพูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองได้ในทุกๆวันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ย บอกเลยว่าสิ่งที่คุณคิดคุณหวังเอาไว้จะสำเร็จแน่นอนนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนิดนึงนะคะ กับข้อความจากนางฟ้านะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมหรือเปล่า เราจะไปดูกันนะคะ ว้าว คุณกำลังจะได้เจอรักที่ทำให้คุณอบอุ่นหัวใจนะคะ หรือคุณกำลังจะมีความอบอุ่นหัวใจ ความโรแมนติกเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่รักคนรักที่ทำให้คุณใจพองโตอีกครั้งนะคะ ว้าว หรือบางท่านเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีแฟนแล้วมีคู่แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีนะคะ เข้าอกเข้าใจกันอย่างดี คุยกันเข้าใจ คือดูแลกันดีอะนะ เคารพให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยอาจจะต้องเหมือนกับเข้าสังคมนะคะ ขอความช่วยเหลือบางอย่างนะคะ จากสังคมที่คุณอยู่ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ สังคมของเราอ่ะมันจะ เหมือนกับมันจะขยาย มันจะกว้างขึ้นนะเนาะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะมี เรื่องราวนะคะ ที่จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่น หรืออาจจะมีคนอื่นมาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนกับสร้างประโยชน์อ่ะ สร้างประโยชน์ต่อสังคมได้อ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบทำอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตสาธารณะเนาะ ทำในสิ่งที่อยากจะทำนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณอยากจะลงมือทำอะไรเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะลงมือทำได้เลยนะคะ Let's go นะคะ เดินออกไปแล้วก็จงมั่นใจในตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนิดนึงนะคะว่า ใครอยากจะบอกอะไรคุณอีกไหม ก็เป็นสิ่งดีๆเนาะที่แบบว่า เกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะใครที่สุขภาพไม่ดีเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องมาเล็งมามองมาพินิจพิจารณาเรื่องสุขภาพตัวเองอีกครั้งแล้วก็ใบสรุปของเรา success นะคะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเอาไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นลงตัวแล้วก็จะออกมาดีมากๆเลยนะคะก็อวยพรเนาะให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมในวันนี้จงมีแต่ความสำเร็จอย่างที่ไพ่ใบสรุปของเราบอก success นะคะประสบความสำเร็จแน่นอนขอแค่คุณมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะก็สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะพูดกับตัวเองในเชิงบวกแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าเอาความเครียดอย่าเอาความกลัวมากลบเสน่ห์ในตัวคุณคุณสวยงามคุณยอดเยี่ยมมากกว่าที่คุณคิดนะคะเจอกับใบเตยคลิปหน้าโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย